สวัสดีครับ นี่ผมมาเก็บผักกับยายผันนะครับ นี่นะครับ ผักนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ ผักเยอะมากเลย เก็บให้ยายถือครับ นี่ครับ นี่นะครับ ผักครับ นี่ครับ นี่นะครับ ผัก ยายผันเก็บผักนะครับ เก็บผักครับ นี่ครับ ผักเยอะมากเลย นี่ ต้องเข้ามาถ่ายผักนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผัก นี่ครับ นี่ครับ กิน
เอาไปกินโซ่ โซ่ไป
นี่นะครับ นี่
เอาไปโซ่อีก
นี่ครับ ใหญ่มาก จุ๊บจุ๊บ นี่ครับ ใหญ่มาก นี่ครับ
ไป
ครับ
นี่คือจังซั่น นะครับ แล้วคุณตัดให้มันอีก
นี่ครับ นี่ อันนี้ผักครับ นี่ครับ นี่
ยกขึ้นจังซี่ ยกขึ้นจังซี่ ไป เลาะตรงมาเคี้ย
นะครับ บักเขือ นี่ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ